แล้วก็จะมาแนะนำเรื่องการ สำหรับคนที่จะเทียบ เทียบโอนรายวิชาปวสนะครับ มันจะมีอยู่หมวดหนึ่งวิชาเลือกเสรีหกหน่วยกิต สำหรับบางหลายๆคนน่ะที่เข้ามาเรียนเทอมนี้เป็นเทอมแรกยังไม่ได้คู่มือนักศึกษา เราก็เข้ามาเข้ามาดูได้ตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่ามหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ ในหน้าเว็บไซต์จะออกมาแบบนี้ เราดูคู่มือ เราดูแถบมันเครื่องมือด้านขวาที่เป็นสีแดงครับนักศึกษาปัจจุบัน แล้วจะมีคำว่าคู่มือนักศึกษา เราก็ คลิกเข้าไปที่คู่มือนักศึกษา จะให้ดาวน์โหลดให้เราดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาดูกันคู่มือนี้ นี่ครับหน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้ พอดาวดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาขึ้นมาให้ดู เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ไปดูตาม ตามสารบัญเลย เช่นบางคนเนี่ยจบมาทางเครื่องกล จบมาทาง ไฟฟ้า ก็ไปดูตามหมวดสาขาวิชานั้นเลย แล้วเราก็จะได้เห็น อันนี้เราก็ ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ไฟล์ก็จะใหญ่หน่อย เพราะว่า มันมีหลายสาขาวิชา เนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เครื่องครับ บางคนก็ใช้คอม พี ซี บางคนก็ใช้มือถือ แล้วแต่ว่าจะดาวน์โหลดออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ก็เปิดไปตามหน้า อันนี้คือคู่มือครบชุดเลย มีทั้งเรื่องของ สารบัญนะครับ เนี่ยไปดูแต่ละ สาขา เช่นบางคนเนี่ยเรียนมาทาง ช่างยนต์ ทางเทคนิคอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะมีวิชา อ่าอย่างตัวอย่างเช่น เทอร์โมไดนามิก กลศาสตร์ของแข็งเนี่ย ถ้าปวสเรียนมาได้เกิน C นะครับ ก็มาเทียบได้เลยกับรายวิชาทางเครื่องกล บางคนเรียนมาทางไฟฟ้าเนี่ย ชื่อชื่อวิชาก็ตามตาม สาขาที่เราเรียนมา แล้วก็มาดูนะครับ แล้วก็ดูเนี่ยที่สารบัญมันจะอยู่ในส่วนหน้าไหน อย่างเช่นเครื่องกลนะครับ อยู่ในหน้า หกสิบห้าถึงแปดสิบสาม อ่า อันนี้ลองไปดูเครื่องกลนะ หกสิบห้า เครื่องกล คำอธิบายรายวิชาเนี่ย รหัสเนี่ยเนี่ยรหัส รหัสพวกนี้ครับเนี่ยเช่นกลศาสตร์ของแข็ง เราก็จะดูว่า หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งถ้าเราเรียนชื่อวิชาเนี่ยมา เราจะเทียบเป็นเสรีแล้วรหัสเนี่ยไปใช้ครับในฟอร์มเทียบ เนี่ยครับนี่คือตัวอย่างการเข้ามาดูคู่มือนักศึกษา